สวนสัตว์เขาเขียว ตรงนี้มีตัวอะไรบ้าง
ในนั้นมีตุ๊กแก
ไม่เอาอ่ะ
แกยักษ์เหรอ ไปดูดิ
ตุ๊กแกเหรอ
ไป
ตุ๊กแกเหรอ อาคารอะไรอ่ะ
อาคารสัตว์วิทยา ซูโรจี
ในนี้มีตุ๊กแกเหรอ
มันถ้าจะไม่ผิดนะมันเหมือนมีทุกที่เลยนะ
ยา feel เหมือนแบบ มาสวนสนุกแล้วต้องเข้าบ้านผีสิงเลยอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะนี่เข้าได้เหรอ
เข้าไง ก็ไม่รับเรา
กลัว ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
คือฉันไม่ชอบแบบ
อ๋อมันเป็นดอง ดองดอง
สัตว์เลื้อยคลานอะแบบ
แกฉันไม่ชอบในนี้เลยอ่ะ
มันลอกคราบอะ
ไหนวะ
ถ้าคราบมันอะ
อ๋อนี่ไง มันลอกคราบแล้วตัวมันอยู่ไหน ไหนอุ้ยทำไมมีเสียง
ทำเสียง
อ๋อนี่เหรอ อ๋อเฮ้ยมันสั่นมันสั่นเลยปะ
เธอ
อุ้ย
ดู
เนี่ย
ถ่ายตัวเอง
กลัว
ไม่ได้คอนเทนต์
แก อุ้ย น่ากลัวว่ะหัวงูเหรอเนี่ย มันคือถ้ำอะไรวะ
หัวน่าจะมุดไปตรงชาย นู่นงูอนาคอนด้าอยู่
ตัวจริงเปล่าวะ
ของสิ
พี่เชี่ยตกใจ
มันเหมือนกันมันเหมือน
นึกว่าหัวงู เนี่ย
เฮียปะน่าจะตระกูลเดียวกับเฮียปะ
อ๋อนี่ไง
ใช่มันเหมือนกัน
อ่ะ นี่ไง เธออึบเลยอุ้ยมีตรงนี้ด้วย
แม่มาดู
นี่มีมังกรด้วย
เออโถมีมังกร มังกรอะไรวะ
อยู่ข้างโอ่ง
อีบ้า
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก ทางออกอยู่ไหน
นี่ไงเพนกวิน
น่ะต้องเข้าเหรอ ที่ดรีมเวิลด์มันมีเพนกวินปะอ๋อ
เพนกวินแต่มีตู้
เอาไม่แค่เย็นๆเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อมันเย็นแค่ข้างในใช่ปะตรงเราไม่ต้องเย็นเหรอ กระจกมันเก็บความเย็นเหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่เพนกวินแบบขั้วโลกนะเธอมันเป็นเพนกวินในเขตร้อนนะอีตัวเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
มันมีเพนกวินเขตร้อนด้วยเหรอเพิ่งรู้
คือมันก็ไม่ได้ร้อน แต่เขามันสามารถคนลง
เอเชียเหรอ
มันก็ไม่ได้อยู่ในเอเชียมันอยู่แถวแบบอเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรออ๋อ ต้องดูรอบตรงไหนอะ มีบอกไหม ว่าแสดงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
10 โมงบ่าย 2บ่าย 3 ครึ่ง
ตอนนี้ บ่ายโมงเอง คือน้องระแวงไปหมดเลยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าตัวอะไรจะโผล่มา <laughs> ไอ้ไดโนเสาร์
นาคอนด้า
นี่เหรอ
จริงแล้วคราวเนี้ย
เมื่อกี้ก็ของจริงค่ะ
ตัวเราคุณได้สายพันธุ์อะไรอ่ะ
อนาคอนด้าเขียว
คาปิบาร่า
ปรีบลา
คาปิบาร่าคือตัวยังไงอะเนี่ยเหรอ
มันหนูอีตัวเนี้ยแหละ
เอ๊ะ
พี่ไปเลย
แก
ตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่านี้พอดี
เอานี่ก็มี เอ๊ะ ชีวิตมันดูสบายเนาะแค่นอนโง่ๆให้คนมาดูอ่ะ ซื้อหญ้าเราก็ลงไปให้
ใช่แต่เขาจะมีเป็นรอบๆของเขานะต้องถามเขาก่อนว่ามันเต็มหรือยัง
ฉันว่าวันนี้มันน่าจะจุกแล้วล่ะ คนน่าจะเยอะอ่ะ
มี
กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์นะ อ๋อเขาล้างมือ
โมงครึ่งค่ะลองเดียวแล้วถัดไปค่ะแล้ว8:15เต็มแล้วค่ะ บ่ายโมงครึ่ง
อีก
เอาไหม
ฉันไม่เอาไม่เป็น
ดูไหม
เอาคาลง
ลงเออ
มันรอนานค่ะรอนานนิดนึงไปก่อนไหมแล้วเดี๋ยวถ้าเดินผ่านมาค่อยมาใหม่ ไปที่แฟดคือ สล็อตนี่คุณแฟดกับเมียไหม
สล็อตเหรอ
ใช่
คุณแฟดนี่คือชื่อเหรอ
ใช่เขาชื่อแฟดไง
ไหนวะ
วิทยากรที่
เออเป็นไกด์ปะเนี่ย
แฟนคลับฉันจะมีบัตรสอง
ไหน
คุณแฟด
คุณ
นี่ไงเห็นไหมชื่อเขาไปอยู่นั้นเขาก็เป็นเพื่อนบ้านของขาหมู and the gang
ไหนอะ
ในนั้นไง
ไอ้ทากิริวนั่นน่ะเหรอ
เออมันมีสองตัว
โอ้นี่ไงเอ้าเข้าไปทำไม หมูเด้ง หมูเด้งบ่อนนี้ชื่ออะไร แม่มะลิ
ไม่มานี่มาจากเขาดินอะจากไหม
ไม่รู้
พี่เป๋อยู่ไหนเนี่ยพี่เป๋
อ่ะรู้อีก
พี่เป๋
เออ
พี่เป๋ เนี่ยขาหมูอยู่นี่ไง
ตัวไหน
ขาหมูกับแม่สีพีอยู่กับแม่มันนั่นเนี่ยสองตัว มันรู้จักชื่อมันนะ
อืม
เรียกขาหมูขาหมู
โอ้ตื่นเด็ก
ขาหมู
นอนหลับใช่ไหม
ขาหมู
ห้ามเสียงดังไม่ใช่หรอทำตัวเป็นลีน่าจังไปได้ ห้ามเสียงดัง โอ้ ถึงว่า เป็นดาราปะ เฮ้ยไหนจ้าหมูเด้ง
น่าจะซ้ายอ่ะเห็นไหม ซ้าย
โตแล้วอ่ะ นอนแบบ
ฮิปโปตัวจริงไหม
ไงอีหมูเด้งอ่ะ
เห็นปะ
ข้างๆอันนั้นแม่มันอันนี้มัน
ตัวใหญ่มากเลย
อืม
ทำไมซีดอย่างนั้นน่ะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะ
ยังมีชีวิตอยู่
พอมันตัวเล็กแล้วมันดูน่ารักกว่าดีเนาะตอนที่มันแบบดีดดุกดิกดุกดิก
มันยังอันนี้มันไม่ใช่เวลามันจะมาขึ้นมาเล่นตอนที่แบบเขาให้อาหารมัน
เออกี่โมงอ่ะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งแค่นี้เองเหรอ นี่คือการมาเที่ยวสวนสัตว์
นี่ไงอันนี้มันก็มีชื่อนะแต่ลืมชื่อมันอ่ะ
อะไรถังน้ำอ่ะนะ
ไม่ใช่ มันเป็นหมีมันเป็นหมีตัวเนี้ยมันมีชื่อนะแต่ฉันลืมชื่อมัน
หมีควายหมีขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมีหมา
เออเออเออเป็นหมีหมามั้ง
หมีหมาด้วยอ่ะถูกด้วย โซนซาฟารีโห มียีราฟไหม ให้อาหารได้ปะ อันนี้คืออะไรเรื่องอะไร
มาดากัสการ์ไง ยีราฟมันกินจนมันไม่กินแล้วอ่ะ
อิ่มแปร่เลยเนาะเสาร์อาทิตย์
เมินอ่ะ
เออหยิ่งไปเลยเสาร์อาทิตย์ กินน้ำแล้วจ้ะ เราก็มายืนกินน้ำล่อคนตรงนี้ด้วยนะ ใบอะไรอ่ะ
ใบมะขามเทศ
จริงเหรอ
อืม
พี่กามีใบมะขามเทศด้วยเหรอ
ฉันก็จะไปรู้ได้ไงล่ะ
ใบอะไรคะ ใช่ด้วย <laughs> เก่งนักนะ
เก่งไง
การจัด layout ของสวนสัตว์ ฝั่งนี้ก็คือเป็นสิงโต ฝั่งนี้เป็นกวาง จัด layout แบบ ให้ชมอาหาร สิงโตดูกวาง <laughs> เนี่ยล่ะ
แรดไง
อ้าวไม่ออกมาข้างนอกเหรอ
มันอยู่ด้านนอกก็น่าจะเข้ามากินข้าวปะ
เป็นอะไร แรดเงียบ
เฮ้ย มันแปลกๆนะ
อ๋อมันก็ออกไปได้
ใช่มันออกไปได้
จริงๆเรามาลายเป็นสีอะไร
ยำ
โอ้ สีดำลายขาว ทำไมต้องเป็น <laughs> ม้าดำด้วยวะเป็นม้าขาวดำเลยไม่ได้เหรอ
สิงโต มีตัวเมียกับตัวผู้มีสองตัวไง
เคยดูการ์ตูนในนี่ปะที่ลูกสัตว์มันคุยกันอะสิงโตก็แบบ พ่อฉันเป็นนักล่าเสือชีต้าก็บอกพ่อฉันเป็น นักวิ่งลูกเจี๊ยบก็บอกว่าพ่อฉันเป็นนักเก็ต
จิอ๋อ นักเก็ต นักเก็ตไง
ที่นี่มันมีแบบนั่งรถไปแล้วแบบให้อาหารยีราฟมีปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ที่อื่นเหรอ
ขึ้นไปตรงนี้ก็ไปให้อาหาร
หรอที่เคยเห็นแบบ มันโผล่หัวเข้ามาในกระจกอะ
นั้นมันกาญจนบุรี
จริงเหรอ น่ารัก
จระเข้จริงหรือจระเข้ปลอมอ่ะของจริง
จริงค่ะ <laughs> ได้ดูข่าวไอ้นี้ปะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการที่มีฝรั่งตกเข้าไปอ่ะตกลงไปในบ่อเออแต่ว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะจระเข้ไม่กินผลไม้ <laughs> ตื่นเต้นมากช้างว่ายน้ำเกิดมาไม่เคยเห็นโชว์ช้างเล่นน้ำโชว์ตัวเฉยๆมัน
ไม่ได้มีความแสบรู้อะไรนะ
<laughs> นึกว่าแบบฝึก pattern อะไรมา ดูนี่ห้ามจับสัมผัสตัวสัตว์คงมีแต่ป้ายเตือนแม่นาคหรอมั้ง ห่างขนาดนี้ จับยังไงเนี่ย ร้อนมากก็เลยมาแวะกินสมูทตี้ ใช่ไหมอร่อยด้วยเธอ ป่ะวันนี้กลับบ้านกันเถอะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย สวยมาก